น้องคิดว่าบริษัทที่ทํางานแบบไหนก็ได้เงี้เหรอพูดให้มันดังๆหน่อยชอบที่นี่ชอบจริงหรือเปล่าทุกคนแม่งเป็นแค่นี้หมดเลยเงินเดือนที่ต้องการที่เหมาะสมกับความสามารถของน้องเท่าไหร่วะบอกเหตุผลที่พี่ต้องรับมึงเข้าทำงานที่น้องกูรู้แอบถ่ายกูอยู่ใช่ไหม โอเคโอเคพี่น้องครับคือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวมากนะครับเพราะว่าหนึ่งมันคล่องตัวแล้วก็ผมไปพบผู้ใหญ่บ่อยไปพบกับเจ้าของแบรนด์บ่อยจริงต้องดูลุกเนี้ยบหน่อยจริงๆก็ไม่ได้ชอบเป็นคนลุกเนี้ยบหรอกครับแต่ใส่แล้วมันดูดีใส่เสื้อเชิ้ตมันหล่อครับไปงานที่ไหนก็ได้ก็เลยใส่บ่อยๆประเด็นมันคืออย่างนี้แบรนด์เสื้อผ้านะครับเจ้าดังเลยชื่อว่าแบรนด์ GQ เขาติดต่อมาเขาบอกว่าคุณยุง่งไหนๆคุณชอบใส่เสื้อเชิ้ตของ GQ แล้วเฮ้ย hey! รู้ได้ไงว่าผม เขาติดต่อมาเองเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับเขาเนี่ยบอกผมตรงๆว่าโปรโยุงไหนๆโปรโยุงใส่เสื้อ GQ แล้วช่วยทําคลิปสอนเด็กๆเขาให้มั่นใจให้เขาสามารถเอาความรู้ไปสมัครงานให้หน่อยได้ไหมไหนๆโปรโยุงเนี่ยเคยสมัครงานที่ Grammy นะครับแล้วก็ใช้กระดาษที่ชื่อสมัครงานโปรโยุงเนี่ยน่าจะมีความพิเศษช่วยเอา how to เนี่ยครับในการสมัครงานกับสอนน้องๆเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับลูกกับอ m เม e เนี่ยทำเป็นคลิปการสอนสอนน้องๆสมัครงานหน่อยได้ไหมผมก็ถามเขาว่าเออแล้วงานที่ผมได้อะไรเขาบอกว่าเอา,อางี้ลรแล้วกันแลกเปลี่ยนก็นคือโปรโยุงเรา เราจะส่งเสื้อให้ทีมงานทุกคนใส่เหมือนที่ผมใส่แบบนี้มันจะต้องคิดอะไรอีกละครับดังนั้นดิวสิครับนี่เลยฮะขออนุญาตนะครับทำคลิปการสอนน้องๆรุ่นใหม่ในการสมัครงานนะครับสมัครงานยังไงให้ได้งานแรกมาน้องเสร็จไปเชื่นะด้วยนาะสวัสดีครับพีส่สวัสดีครับปามาสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห มยาวเลยพี่พี่ยุงครับยุงครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ยุงครับสวัสดีครับรู้จักชื่อพี่ด้วยเหรอรู้จักครับติดตามมาอยู่ครับชื่ออะไรเราชื่อฟักครับน้องฟักนะน้องฟักลิงไก่นะครับโอเคชื่ออะไรชื่อแมนชื่อเล่นชื่อแมน โอเคชื่ออะไรครับน้องชายชื่อแบงค์ครับชื่อแบงค์เน,ะนาะใช่โอเคแบงค์พูดดังๆหน่อยครับแบงค์ครับชื่ออะไรน้องชื่อแอมครับชื่อแอมอายุเท่าไหร่ฮะอายุ24ปีครับนี่ตอนนี้จบมาแล้วทำงานทำเง,งิยเนยังยังครับเพิ่งจบมาครับเพิ่งจบมาใช่ปะ่ะท้ามาอยากสมัครงานที่นี่อยากจะทำงานกับพี่โปรดิวเซอร์ยุงอรอเพราะว่า ว่าไรชอบที่นี่ครับชอบที่นี่พูดให้มันดังๆหน่อยชอบที่นี่ชอบจริงรอเปล่าชอบจริงครับชอบจริงครับเข้าเรื่องเลยแอม,มเก่งอะไรบ้างจริงๆผมทำมาหลายอย่างพี่มผมผมมั่นใจเลยว่าผมจะทําให้ตรงตรงตรงที่พี่ต้องการเนี่ยประสบความสำเร็จแน่นอน<ม>พี่ดูจากในกระดาษผมก็ได้จริงๆผมทํามาเยอะพี่แล้วมีความสามารถอะไรบ้างตัดต่อได้ครับตัดต่อได้ครับอ่าตัดต่อนี่ใช้กันไกหรือใ,ใช้มีดใช้โปรแกรมครับโปรแกรมอะไรโปรแกรม พี่เมย์โปรครับทำอะไรเก่งเนี่ยใบนี้เขียนมาน้อยมากเลยไม่ค่อยมีอะไรเก่งเลยก็ส่วนมากเป็นตัดต่อแล้วก็ถ่ายภาพตัดต่อถ่ายภา,า,าพอีกแล้วทุกคนแม่งเป็นแค่นี้หมดเลยสมัครบริษัทกูตัดต่อเป็นอย่างเดียวถ่ายภาพเป็นดังนั้นคนถ่ายภาพเป็นตัดต่อเป็นก็ได้หมดดีพร้อมทางานไหมเนี่ยพร้อมครับพี่พร้อมเต็มที่เลยครับพร้อมทํางานแล้วไม่ไม่ใสลก็แต่วัดอันนี้ผมต้องขอโทษด้วยพี่ฝนตกแล้วรองเท้าผมเปียกก็เลยเปลี่ยนมาก่อนครับทำไมแบงค์แต่งตัวอย่างนี้มาสมัครงานล่ะครับน้ำท่วมครับแล้วรองเท้าเปียกรองเท้าไปเปียกแล้วทำไมน้อง มาสมัครงานเลยวะนี่คือลุกของของ,ของของครีเอทีฟเลยหรือว่าไงผมต้องขอโทษด้วยพี่ผมไม่ได้เตรียมพร้อมเลยครับเรื่องนี้น้องคิดว่าบริษัทพี่ทำงานแบบไหนก็ได้เงี้ยเหรอไม่ใช่ครับคือแต่งตัวไงก็ได้เงี้ยเหรอทำไมวผมยาวเงี้ยตั้งใจไว้เพื่อสายงานนี้เลยครับคืออยากเปไ็นอะไรทำงานอะไรเนี่ยเออเป็นครีเอเตอร์ครับเป็นผมเป็นนักคิดนักทำครับโอเคเอ,อาเงี้ยจริงนะภาพลักษณ์ในบ้านพี่อ่ะต้องการความบอกเรื่องความเนี้ยมเนี้ยมมึงเห็นพี่ผมสั้นไหมเห็นครับเออแล้วถ้ามึงผมยาวๆเงี้ยไปเจอคนแบบไปเจอเจ้าของบริษัทเนียเงี้ยเามองเราเหนะตีนให้้้ััผมมสๆพ่ทได หนักอยู่มาพี่ได้ไหมถ้าแบบต้องทํางานที่นี่นต้องตัดผมสั้นไหวปะนอกเหนือจากที่คิดไว้พี่แต่ว่าน่าจะได้ครับเงินเดือนที่ต้องการที่เหมาะสมกับความสามารถของน้องเท่าไหร่วะที่เขียนมาเนี่ยคือหมื่นห้าแบบใจมึงเลยนะถ้ามึงเป็นพี่เนี่ยหมื่นห้าก็ได้ก็ไม่นี่หมื่นห้าก็คือคิ่หมื่นมากแล้วมึงสามารถทําให้พี่ได้หม<ด>ื่นห้าสร้างประโยชน์ได้มากกว่าหมื่นห้าโอเคบอกเหตุผลที่พี่ต้องรับมึงเข้าทํางานสี่น้องก็ผมอยากได้งานในวัยครับพี่ผมจะได้ มีเงินมาเลี้ยงดูตัวเองสักทีครับขอบคุณมากคคุโชคดีนะถ้าพี่ไงพี่ดูแล้ถ้าน้องเหนียวคนอื่นเดี๋ยวพี่จะรับแล้วกันนะครับโอเคเจอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่ผมพูดตรงๆนะฮะก็สงสารน้องๆเลยว่ะพี่เมื่อกี้คือแบบเออไม่ได้เลยแรงไหมแรงไหมมันปกติอะพี่แต่แบบน้องๆเวลามาเจอคนสัมภาษณ์อย่างเงี้ยน้องเขาตอบคำถามไม่เป็นพี่ เขาไม่รู้ว่าได้ทำยังไงเอาตรงตอนมึงอ่ะกับเพื่อนๆมึงที่ทํางานที่เนี่ยตอนแรกเราก็เจอแบบนี้ถือว่ายิ่งกว่านี้พี่ว่าทุกคนต้องแบกรับผาในกําแพงเนี่ยจิตวิทยาณนี้ไปได้เอาอี้เลยเดี๋ยวมือเบริสเอาคนที่หน่วยก้านดีอ่ะตัวที่พี่มองไว้แล้เดี๋ยวเอามานั่งฟังครับโอเคเอาตัวเพาะตัวที่ีบริสให้นะเดี๋ยวเอามานได้ประชุมกับโต๊ะเราอาจารย์ที่สอนนะโอเคโอเควันนี้ใจร้ายนะแต่ว่าผมต้องการคนที่แบบดูหน่วยก้านดีจริงๆสัมภาษณ์ไปหลายหลายสิบคนนะครับแล้วก็ดูแลมีพอตัวที่ปั้้้นนไดแลว่า จะรับเข้าองค์กรเดี๋ยวผมจับเขามาโมดิเวตนิดนึงคิดว่าเด็กพวกนี้น่าจะไม่เลวเขาจะได้ที่ทํางานมาอยู่กับเราหรือเปล่าหรือไม่ไดู่กับเราก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับโอเคแต่ว่าเดี๋ยวจะสอนเขานิดนึงครับ หน้าใหม่ที่เข้ามาดูบริษัทกูวันแรกล็อกอินเข้ามาตื่นเต้นบ่าวเมื่กี้สัมภาษณ์โอเคตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะพี่โอเคถ้าดีที่น้องๆกล้ามาสัมภาษณ์อย่างน้อยเรามาเจอกันที่เรียกมาเนี่ยมึงอาจจะไม่ได้งานที่บ้านกูนะแต่ที่เรียกมาเนี่ยเผื่อที่จะสอนเพื่อแชร์ไอเดียแล้วกันมึงเอาวิชาที่พี่จะสอนเนี่ยไปสมัครงานที่ใหม่เพราะสิ่งที่มึงไม่เกี่ยงมาสมัครงานกับกูเนี่ยนะครับสอบสัมภาษณ์แค่นั้นเทียเอาตรงๆนะมีแนวน้องทียรอดแดกงานสูงมากดังนั้นพี่จะแชร์ไอเดียให้สมัยก่อนเนี่ยนะคคครรรรรรรััับบพีีีีีี่่่่่่่่ทททาาางงงนนนนเเกกกมมมมมมู้้ใใชชชชยยยโโปดดดิวซออ์ุะะสษื กูเนี่ยไปสมัครงานโดยวิธีก็คือใบสมัครอะ workpoint Grammy RS ทุกที่เลยเบอร์ัทนัพเทิงไม่มีใครรับเลยมึงเป็นอย่างนี้ไหมใครเป็นบ้างในนี้ใช้ใบสมัครแล้วไม่มีใครเรียกเลยนี่นะมนี่ไหมนั้นเป็นใช่ป่ะโอเคกูก็เป็นหนึ่งในนั้นเพราะไม่มีใครเรียกเราก็ไปย้ายไปทำงานอย่างอื่นเพราะฉะนั้นว่าทำงานดำรงชีพแบบง่ายๆจนมีวันลืงอย่างในคลิปเลยในคลิปที่พี่เล่าก็คือที่มาจนตรอกแล้วพี่ไป Grammy จะไปนั่งรอเพื่อนไหนไปรอแล้วพี่ก็เลยฉีกับชชู่ในห้องน้ำแล้วก็เอาปากกาเนี่ยเข โงโงๆเนี่ยเขียนเขียนๆๆชีเป็น10 10 10ใบเลยแล้วพี่เดินเข้าไปหาโอกาสพี่เดินขึ้นไปในตึเกเจมแกรม,มี่จริงๆโดนยามร่วมนะโดนลปภร,รวมนะแต่กูกล้าเพราะกูคิดว่าวันนั้นคือวันเดียวที่เราจะมีโอกาสเพราะฉะนั้นไหนๆมาแล้วไอ้เหี้ยหม,มาจดต่อก็เลยไปชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5ขึ้นไปแล้วก็เอากระดาษทิชชู่เนี่ยไปมอบให้กับคนแปลกหน้าที่ก็อยู่ในนั้นเรื่องตลกก็คือไอ้ทิชชู่ที่พี่แจกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยในมือ10กว่าใบน,นั้นนะมันเกิดเป็นโอกาสที่มีคนเนี่ยเห็นกระดาษทิชชู่ใบนั้นแล้วเขาโทรมาเรียกพี่ไปสัมภาษณ์งานถ้าพี่รอโอกาสจะไปสัมัาษงานจะไม่มีวันนี้จะไม่มีวันนี ถูกไหมดังนั้นข้อแรกที่พี่อยากแนะนําเลยข้อแรกสิ่งที่มึงต้องมีก็คือ1ความพร้อม มึงจะต้องพร้อมพร้อมตั้งแต่หัวจดตีนรูปลักษ์ที่สอนมาตลอดรูปลักษ์การห่อของขวัญสาคัญมากไอปอนไห่การจะรู้ดีจําได้ไหมเรื่อง,อองข,ของขวัญของขวัญชิ้นเดียวกันแต่ถ้าถูกห่อแพงขึ้นมาทันทีทจําเรื่องผ้าขนหนูคุกกี้ได้ไหมถ้าเราเอาคุกกี้ผ้าขนหนนะูให้ตอนตอนปีใหม่คนรับก็จะดีใจประมาณหนึ่งแต่ถ้าเอาผ้าขนหนูนั้นใสก่องดีๆห่อ,อขวัญดีๆติดโบผูกท้ายดีๆผู้รับจะรู้สึกรู้สึกเลอค่ากว่าดังนั้นนะครับรูปลักษ์ใครบอกไม่สําคัญเอาตีนไปถิบหน้าพี่เลยรูปลักษ์สาคัญมากมึงร นออก,ก่อเลยความพร้อมคือเสื้อผ้าหน้าผมยันรองเท้าคนเราเนี่ยสิ่งแรกที่เจอกัน7วิแรกสําคัญมาก7วิแรกคือการตัดสินใจเขาเรียกว่า ad first sight ad first sight คือการเห็นการเห็นแล้วรู้สึกว่าถูกชะตากับไม่ถูกชะตามึงเคยเจอคนคนหนึ่งแวบแรกเฮียรู้สึกรักเลยรักโดยไม่ต้องบอกเหตุผลเคยไหมเคยไหมเคย,เย,เคยกับบางคนเนี่ยเจอปับ๊บมีเหม็นหน้านเฮียนี่จังเลยวะไม่ถูกชะโลกไอคนนี้เคยเป็นบ้างอันนี้เขาเรียกว่า ad first sight เราจะตัดสินคนคน,คนหนึ่งจากภาพรักภายนอกที่เราเห็นก่อนยกตัวอย่างแคสน่ะ่ไอเนาคนนี้ไอชื่ออะไรมึงอะชื่ออาครับชื่ออา ใช่ไหมโอเคสมมตินะถ้าพี่เจอน้องแวบแรกเวลาคนเราจะดูการเจวิแรกดู2อย่างดูหน้ากับดูตีนเลยดูหัวหน้าทรงผมทรงผมนี่ก็จะแบบเด๋อเดเด็กแนวหน่อยอ่าปั๊บจิ้มลิ้มจิ้มลิหน้าตาไม่เลวปับ๊บดูรองเทา้าโอ้โหไอ้น้องนี่มึงใส่รองเทา้านี่มาสับง,งานะไรเนี่ยทำไมส่รอง้าน,นี่มาฝัง,งาน รีบพ,พี่รองเท้าเปียกครับฝนตกใช่ไหมใช่เลยขี่มอไซค์มาใช่ครับมึงคิดว่ากูจะไม่มองรองเท้ามึงเลยใช่ไหมอ่ะแต่เข้าใจเข้าใจว่าเขาขี่มอไซค์มาแต่มนุษย์เราเป็นงี้มองหัวยันตีนเปลือกภายนอกสําคัญมากฝากแล้วกันคิดซะว่าเจ้าของบริษัทที่เราไปสมัครงานเนี้ยคือผู้หญิงน้องจะทําให้เขานี่รักมึงรักแรกพบเนี้ยใส่เสื้อยืดหรือใส่เสื้อเชิ้ตคิดเอาข้อต่อไปที่มึงต้องมีข้อสองฟับขายตัวเองมึงจะต้องขายตัวเองย้ำ มึงจะต้องขายตัวเองห้ามขายใบสมัครส่วนใหญ่เวลาที่เรากรอกข้อมูลเนี่ยมึงจะคิดว่าเจ้าของบริษัทหรือคนสาษณ์งานของมือจะต้องอ่านทั้งหมดจําไว้เลยไม่ค่อยมีใครอ่านหรอกใครจะมาสนเรื่องคนอื่นมากกว่าเรื่องตัวเองดังนั้นนะครับที่มึงกรอกไปเนี่ยนี่คือข้อมูลคร่าวๆพื้นฐานเขาจะอ่านบางอย่างดังนั้นมึงอย่าหวังว่าไอ้กระดาษแผ่นนี้จะทําให้มึงเข้าทํางานได้ห้ามใช้กระดาษแผ่นนี้ขายเด็ดขาดมึงจะต้องเป็นคนพรีเซนต์ขายตัวเองมันเป็นแค่กระดาษมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตโลกนี้คนต้องขายคนการสมัคครรรงงงงาาานือออกขยตตตััววววเเมึจะ้ีิ ให้กับเจ้าของบริษัทหรือคนสัมภาษณ์งานมึงเห็นศักยภาพของมึงจาไว้อีกเรื่องหนึ่งการขายตัวเองไม่ใช่ว่าเราเก่งทุกอย่างเราจะพรีเซนต์ทั้งหมดเช่นมึงไม่จาเป็นต้องบอกว่ามึงขี่มอเตอร์ไซค์ปล่อยมือได้มึงไม่จำเป็นต้องบอกว่ามึงอะสามารถพิมพ์ดีดได้60ตัวอนต่อนาทีมึงไม่ต้องบอกว่ามึงใช้โปรแกรมอะไรเป็นสิ่งที่มึงต้องคิดเวลาเราขายเนี่ยนะครับเรามีจํากัดมึงพรีเซนต์ความสามารถมึงทั้งชีวิตไม่ได้หรอกแต่มึงต้องประเมินก่อนว่าบริษัทนี้ต้องการอะไรจากมึงเช่นบริษัทพี่ต้องการครี่่่้มพีีไทจะ ประเมินก่อนว่าองค์กรน,นั้นบริษัทนั้นเขาต้องการอะไรแล้วมึงค่อยขายให้ถูกจุดข้อต่อมาที่น้องต้องมีข้อ3นี่เลยสิ่งที่น้องต้องเจอพี่เชื่อเลยน้องจะเจอกับเจ้าของบริษัทษที่ปฏิเสธมึงจะเจอคําปฏิเสธก่อนเลยมึงจะเจอกาแพงในการสัมภาษณ์งานเคยไหมพอไปเสร็จปั๊บบรรยากาศมันเหมือนอยู่ในลิฟต์อึมคมรึมเงียบกิบเสียงแอร์ดังลั่นแล้วมึงไม่รู้จะพูดที่อะไรถ้าทางในการสัมภาษณ์ก็เย็นชาสมมติแล้วกันกพี่เป็นเจ้าของบริษัทเอาคำถามนี้เลยถ้าพี่จะถามมึงนี่คือคนที่มีกําแพงอยู่แล้วเข้าใจป่าวเขออองงงเเเค้้้าาาาถถป็นนพพีี่่มลยิดว มีดีอะไรที่จะทำงานให้บริษัทพี่ไหนว่ามาดิขอรู้เร็วสั้นๆกระชับกระชับผ,ผมก็ไม่ดีนะพี่ไปไม่ถูกรู้สึกไงเจอแบบนี้ ช็อตนะช็อตนะโอเคอะเล้าว่าน่าจะมีการพัฒนาตัวเองในการทํางานให้พี่ได้ครับเจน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 ใส่ตาเจนเก่งเก่งโอเคไม่เป็นไรเป็นใครก็เก่งมันเป็นคําถามที่เราไม่ได้เตรียมรับมือมาก่อนพี่เชื่อนะเวลาที่มึงจะไปสัมภาษณ์งานอะมึงจะใส่ใส่เข้าใจป่าวมึงจะไม่ได้เตรียมรับมือคําปฏิเสธข้อ3คือรับมือการทาปฏิเสธจำไว้เลยนะครับทุกคนเนี่ยไม่ได้อยากซื้อของทุกคนลองนึกภาพนะน้องไปเดินห้างเจ้าของธุรกิจเขามีเงินแต่เดินเข้าไปปั๊บมีของเต็มเลยอะในเชลล์เชลล์หนึ่งอ่ะเปิดมาปับนน้าอมมีา ล้มเต็มเลยถ้ามีคนพยายามเดินมาขายกูกูจะปฏิเสธกูไม่จำเป็นต้องซื้อทุกอันนี่ดังนั้นนะครับเวลาเราเป็นเจ้าของบริษัทหรือเป็นคนสัมภาษณ์เขาจะมีกำแพงเขาไม่ต้องซื้อทุกคนเขาจะมีอีโก้คำถามที่เขาจะถามนึงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคำถามจิตวิยาลองใจพวกมึงซึ่งจะทำให้มึงชะง,งักแบบเมือม่อกี้นี้ไปไม่ถูกสิ่งที่มึงควรรับมือจากคำปฏิเสธก็คือผ่อนแรงอันนี้พี่ได้สูตรนี้นะมาจากการโยนทุเรียนการโยนทุเรียนเป็น,นี้น้องเวลารับทุเรียนเจ็บไหมหนามมันเจ็บ,จบนะหนามทุเรียนเจ็บมากเหมือนคำถามเมื่อกี้เลยบบแน รับแบบนี้รับโดยตรงรับประทะใช้อารมณ์หรือใช้ตาขวางหรือ agressive g ไม่มีประโยชน์วิธีการคืออ่อนเนาะพี่ใช้วิธีนี้แทนที่จะรับทุเรียนแบบประทะใส่ถุงมือเสร็จปับ๊บรับทุเรียนแบบนี้ ผ่อนแรงรับมาก่อนเจ็บก็เจ็บไม่มากแล้วสุดท้ายค่อยโยนออกไปสมมุติพี่เจอคําถามไม่กี้นี้เฮ้ยน้องมีดีอะไรที่พี่ต้องรับบริษัทน้องวะเฮ้ยมาพูดมาวิธีการผมอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดครับผมอาจจะไม่ใช่คนที่มีความสามารถที่สุดแต่ผมพร้อมจะเรียนรู้แล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าพี่รับผมไปบริษัทพี่จะได้ประโยชน์มากที่สุดครับแทนที่มึงจะไปโกรธเขาแทนที่มึงจะแป agressive ไม่น้องผ่อนแรงทอมตัวแล้วบอกว่าเฮ้ยถ้าพี่รับผมบริษัทพี่จะเลิศกว่านี้บริษัทพี่จะสูงกว่านี้ถ้าพี่มีผมน่ารักกว่าไหมน่ารักกว่าดัง อันต่อมาจําเป็นมากๆในการไปสมัครงานมึงจะต้องทําให้คนสัมภาษณ์งานจํามึงลองนึกภาพตามพี่นะครับวันวันึงเนี่ยคนสัมภาษณ์งานเยอะไหมเขาสัมภาษณ์หลายๆๆคนมากในวันวันหนึ่งมึงจําคนทุกคนที่เดินผ่านมาในชิตมึงเป็นพันๆคนได้ไหมจำไม่ทุกคนมึงจะจําได้เฉพาะบางคนที่มึงรู้สึกเช่นมึงเดินมาปับ๊บ ไอ้นี่แม่งส่ทองใส่เพชรเต็มเลยอ่ะโอ้โหรวยวะปั๊บแม่งอยากมีเมืบ้างเข้าใจป่ะมึงจะจําคนนี่ทําให้มึงรู้สึกดังนั้นถ้ามึงไปสมัครงานแล้วมึงต้องการให้เขารับมึงมึงจะต้องทําให้เขาจํามึงให้ได้ยกตัวอย่างนะถ้าน้องไปสัมภาษณ์งานแล้วอยากทําให้พี่จําได้สวัสดีครับพี่ครับพี่รับผมก็ทําทงานนะครับผมตั้งใจทางงานนํางานมากเลยครับพี่มึงจํากูไหมประมาณหนึ่งเสียงเบา,เบาๆเข้าใจป่ะอาจจะจาได้ประมาณ5นาทีแล้วก็ลืมไปพี่ ฝากด้วยนะพี่ผมเนี่ยตั้งใจทํางานมากเลยนะพี่เชื่อผมนะพี่ผมขยันเต็มที่เลยนะผมจะทำให้พี่แบบบริษัทพี่ดัง,ดง,เเงๆเลยเก่งๆเลยเข้าใจเปล่าพี่ เข้าใจไหมอย่างน้อยเขาไม่รับมึงอ่ะพเจ้าแต่จำมึงได้ทั้งชีวิตไม่จาเป็นต้องทำแบบพี่นะครับแต่สิ่งนี้ก็คือทําให้เขาจดจําเราสําคัญมากมากและข้อสุดท้ายมึงคิดว่าการสมัครงานครั้งเดียวมึงจะได้งานไหมมึงจะโชคดีมากถ้ามึงสมัครงานครั้งเดียวแล้วได้งานแต่พี่เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ไม่เป็นอย่างนั้นพี่เองเป็นหนึ่งในนั้น WorkPo i n t RS Grammy กรมี my, ช่อง3ช่อง7ไปหมดแล้วมีแต่คนปฏิเสธที่มาได้งานในครั้งที่30บกว่าๆแสดงว่าครั้งแรกๆเรามีโอกาสจะไม่ได้งานคนโชคดีเท่าน,น ที่สุดคือมึงห้ามห้ามอะไรม,มึงห้ามยอมแพ้ มึงพลาดที่นี่ยังมีที่อื่นสูตรในการทำโซเชียลของบ้านพี่คือโพสตไปโพสตไปโพส์ไปโพสตครั้งแรกไม่มีคนกดไลค์ยังโพสตต่อยังทำต่อทำต่อหนึ่งสองสามหมาไม่มองไม่เป็นไรสี่ห้าทำต่อไปหมาไม่ไม่มองอีกยังไม่ค่อยมีคนกดไลค์แต่จะมีคนกดไลค์ในทุกวันเขาจป่าวพอมึงทำไปมากพอมึงเดินไปสมัครงานมากพอจะมีคนกดไลค์จะมีคนติดตามพี่มีคนติดตามทุกวันนี้ห้าแสนคนเกิดจากการเดินไปสมัครงานเดินไ่ให้คนกดไลค์พี่ครับกดไลค์ผมหน่อยนะครับพี่ครับกดติดตามผมหน่อยนะครับทำแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันจนมีคนนนตติดดามยะขี้้ัังน ย้ายตู่จากโซฟาโง่ๆย้ายตู่จากการนั่งพิมพ์นั่งพิมพ์ไปสมัครงานโง่ๆในอินเทอร์เน็ตออกไปหาโอกาสออกไปชนถ้าเขาไม่รับมึงลองคิดซิว่ามึงเนี่ยตัวมึงเองเนี่ยความสามารถไม่พอหรือเปล่าอะไรที่มึงขาดมึงจะรู้ในการไปสัมภาษณ์งานแต่ละครั้งมึงจะรู้เลยว่าเขาไม่รับเราเพราะอะไรอ๋อเราทาอันนี้ไม่เป็นนี่ว่ะอ๋ออันนี้เรายังพูดไม่เก่งอ๋ออันนี้เราแต่งตัวไม่ดีเรายังไม่พร้อมทุกๆการไปสัมภาษณ์งานแล้วมึงล้มเหลวกลับมาคือประสบการณ์ของมึงแล้ววันหนึ่งมึงจะเก่งขึ้นมึงจะพร้อมขึ้นในทททุกกวววััันนีีี่่่่มมงงไไปสสคคครรราาาาาาฝ้้้้้เเลลยยยอแดดตู มาล้มเหลวแล้ว๋อไม่เอาแล้วยังไม่สมัครงานแล้วมีคนด่ากูเขาไม่รับกูห้ามสุดท้ายห้ามห้ามยอม จำไว้ไหนไหนละมึงมาสมัครงานเดียก ok> ูเนี่ยพาเผื่อไว้แล้วกันนะเผื่อน้องๆเนี่ยไปสมัครงานที่อื่นเผื่อไม่ได้ที่พี่นะโอเคเสื้อเชิ้ตฟอร์นี่เลยสําหรับซับนี่เสื้อเชิ้ตสําหรับสมัครงานเฮ้ยเรื่องใหญ่นะเว้ยเรื่องใหญ่นะเว้ยเราบอกไปแล้วอีเมลสำคัญคนเรามองเราหัวจดตีนถูกป่ะดังนั้นเลือกเสื้อผ้าให้บอกราสมัครงานวันวันหนึ่งที่เราไปสมัครงานมึงว่าเราต้องไปสมัครกี่ที่เยอะยใช่ไหมมึงว่าที่เดียวเขาจะรับมึงเลยไหมไม่เข้าใจเปล่าวันวันมึงอาจจะต้องสมัครงาน5ที่บาเจ้า10ที่เดินไปตาม ถนนคือรถแน่แจกละเปียกไหมเปียกเสื้อเปียกหลังเปียกจักและเปียกถ้ามึงเลือกเสืส้อเชิ้ตที่คุณภาพไม่ดีไปสมัครงานเนี่ยสภาพมึงจะเป็นแบบเปียกๆสภาพเนหนืะอนะเน่ๆาๆจจกและ้ามมึงจะเป็นเหลืองๆแต่กูหมดปัญหานี้เพราะอะไรวะกูเลือก GQ e GQ ก็มีมนวัตรกรรมคลายความร้อนถ้าจะบาระบายความร้อนคือนี่เนื้อผ้าเขาเนี่ยสามารถระบายความร้อนระบายเหงื่อได้ถึง90%รกูรู้ได้ไงถามว่ากูรู้ได้ไงได้ไงเขาเอาให้กูอ่าน ทำไอสารกูกเพิ่งรู้ใส่มาตั้งนานกูเพิ่งรู้เฮ้ยแต่มันเยี่ยมนะดูวงแขนใส่มาตั้งเป็นสิบครั้งแล้ววงแขนมีเหลืองไหมไม่มีนะครับโอเคดังนั้นเลือกเสื้อเชิ้ตสีขาวเลือกที่ระบายความร้อนดีๆนะโอเคนะอะไรขายอะไรอันโพยอยู่เทคโนโลยี GQ Smart เนื้อผ้ายับยากแต่ไม่ผ่านการรีดไปไป อ่านจริงนี่ไงอ่านจริงเข้าไปดูคุณสมบัติก่อนเออเพิ่งรู้อ่ะจริงจริงจร,งจรงิเป็นงี้ข้อต่อมานะเสื้อที่มึงควรเลือกเนี่ยมึงควรเลือกเสื้อที่ผู้ชายอย่างเราเนี่ยเป็นคนแอคทิวิตี้เยอะอกระโดดนู่นนี่ปั๊บย่อปั๊บเอาง่าย ยับง่ายไหมเสือ้อยับยับง่าย,ย,ายเอาอสมมุติมึงขับรถเนี่ยมึงเอาเสื้อพิงถ้าเสื้อเชิ้ตคุณภาพไม่ดีเนี่ยพอมึงพิงบอกปั๊บยับแล้วนะววเอาง่ายๆเนี่ยเสื้อเชิ้ตอย่างเงี้ยใส่ในกางเกงสมมุติมึงเป็นนี่นี่เลยใส่ไปสมัครงานมมถูกไหมถูกไหมถูกไหมใส่ไปสมัครงานเงี้ยเนี่ยแค่นี้ปกตินะถ้ามึงคอออกมาเนี่ยปล่อยออกมาดูนะมึงยับแล้ว แต่นี่ GQ นี่เห็นเ,เปล่าเห็นเปลา่าถ้าเป็นเสื้อปกติใส่ยับไปในเกงเนี่ยเอาออกมานะการันตีเลยยับร้อยเปอร์เซ็นดังนั้นนะลุคสำคัญมากเสื้อผ้านเนี่ยต้องยับยากดูความพิเศษนะดูความพิเศษอีกอันหนึ่งนะไอกระดุมเม็ดสุดท้ายเนี่ยในเสื้อ GQ นี่นี่น,นี่สังเกตเลยสีเขาจะเป็นสีแดงอย่างงี้มันพิเศษยังไงน้องการเนี่ยพี่ปกติมันจะเป็นอย่างงี้ใช่ไหมเป็นแนวตั้งเลยแต่ว่าเม็ดสุดท้ายจะเป็นแนวนอนดูแนวนอนปุ๊บเห็นไหมมันจะ เลื่อนมันถึงสุดอะมันจะขยายในแนวอย่างนี้ในแนวกว้างให้มากขึ้นเข้าใจป่ะดังนั้นกระดุมมันจึงไม่ปะกเหมือนชาวบ้านเขาโอ้นี่เป็นนวัตกรรมที่คิดมาแล้วไหนลองทําแบบว่าพุงแบบตอนเจอเจอผู้หญิงได้ไหมเอาแบบปกติก่อนกินหมูขาพิ่งเสร็จคือปล่อยไอ้นี่นะฮะดูนะฮะกินหมูขาพิ่งเสร็จดูดูปล่อยไปเลยมันก็ยืดปล่อยล่อยไปเลยปล่อยีเห็นป่าวเขายืดดังนั้นมีปัญหาว่าเสื้อกระดุมจะขาดเจอสาวเอ้ยหอมมาเลยกินหมูขาพิ่งเสร็จอ่าปล่อยมาไม่มีปัญหากระดุมนะครับมีปัญหาเร กินหมูท้เพิ่งเสร็จเจอสาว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 ,สาวกินหมูท้งโอเคโอเคไปพอเราได้เสื้อที่มันมีคุณภาพ mm hmm. ดังนั้นเห็นป่าปัญหาเรื่องพุงโป่งพุงเป๊ะไม่มีขพอต่อมาสําคัญมากเสื้อเชิ้ตที่เราเลือกเนี่ยมันต้องหล่อในทุกอเรียบทเว้ยไม่ว่าเราทําอะไรเว้ยในชีวิตเนี่ยเราควรหลอ่อเข้าใจป่าวพอมีสายตามองเราอยู่เยอะสายตาคนนี้รับสมัครงานสายตาสาวๆที่เราเดินผ่านสําหรับพี่ตอนที่ยังสอนอยู่ดูนะขนาดสอนยังหลอ่ oh. อโหฮะเห็นป่า หล่อไหมหล่เลอโอเคนู่นตากล้องถ่ายอยู่ก็ยังหล่อโอเคดูนี่นี่นี่เป็นหบอลํเต้นยังหล่อเด้นังเดอรเต้นังเดอะปมแมแปมเด้นังเดอรเด้นอังเดอปมแมแปมเด้นอังเดอดเด้นังเดอรปมแมแปม เห็นป่าไม่ว่าจะทําอะไรเขาก็ยังรออยู่เหมือนเดิมไอ้ยออาใครอ่ะอไอพ่อไอแม่แต่นี่เห็นไหมครับพ่อแม่ครับนี่เขายังรอเหมือนเดิมนะครับนี่ภูมิใจในตัวลูกเขานะกูก็อายตัวมึงเหมือนกันไม่ใช่ไม่ใช่มึงอายคนเดียวกูก็อายมึงเหมือนกัน และสุดท้ายอันนี้ขอบอกเจ๋งมากพี่ชอบมากคุณสมบัติของเสื้อ GQ เืออะไรรว่ะเทคโนโลยี GQ กาศสามารถปกป้องเสื้อจากคราบเปื้อนนี่กาแฟพี่กินกาแฟนะโอเคลองดูนะถ้ากาแฟนี่เป็นเหงื่อแล้วกันดูนะดูนะพี่เทสให้ดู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 น้องๆดูดูดูกาแฟดูดูนะดูนะดูนะไอ้น้องเอาที่ชู่มานิดเดียวเอาที่ชู่มาดูดูครับดู ไม่มได้มีพยากรเลยนี่เห็นป่าวลองคิดดูแล้วกันถ้าวันหนึ่งเราไม่รู้เลยเราไปเจออะไรแล้วถ้ามึงสามารถมีเครื่องแบบที่สามารถป้องกันแบบนี้ฮปปี้มึงรุยต่อได้เลยซื้อได้ที่ไหนพี่อ้เหียไปซื้อเองคนเราจะหลอมากที่สุดตอนไหนเนี่ยจะดูดีมากที่สุดตอนไหนเนี่ยมันคือตอนนี้ฮะ <laughs> พี่ คิว้วขนาดขี้ยังหล่อฮะเอ๊ะไงล่ะโอ้โหนี่อ,อายอายไหมาไอายไหมยกือไหวคนดูก่อนอ <c oughs> นี่ฮะดูดีทุกเวลาขนาดขี้ยังหล่อฮะ <c oughs>